ที่หนึ่งนะคะ จากเดิมพี่ๆจะต้องมีตอบสี่ข้อ สี่ข้อในหมวดที่หนึ่งการนำองค์การเนี่ย พี่ๆก็จะต้องตอบอีก สามระดับในหนึ่งข้อ ถูกต้องไหมคะ ว่าระดับเบสิกต้องมีการดำเนินการอย่างไร เป็นขั้นบันไดขึ้นไป ค่ะ แต่อยากให้พี่ๆเน้นกันที่ว่า ถ้าเรามีการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายผลลัพธ์ที่ท้าทาย เราอาจจะมองที่ระดับ significant ก่อน พอเนื่องจากว่าพอกว่าเราจะไปถึงระดับ significant ได้ เราจะมีการทำระดับ basic ขึ้นมาก่อน เช่น พี่ๆจะทำแผน ทำแผนจะต้องมีการตั้งคณะทำงาน มีการกำหนดบุคลากรที่รับผิดชอบ มีการดำเนินการโครงการตามภารกิจ ตามเป้าหมาย นโยบายข้อสั่งการจุดเน้นใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยในระดับแรกอ่ะ คือถ้าพี่ๆมีคำสั่งทำแผน ก็ก็ทุกเขตก็ต้องทำทุกปีใช่ไหมคะ แต่ทำอย่างไรให้แผนนั้นไปสู่การปฏิบัติ และมีการติดตามนำผลการปฏิบัติตามแผนเนี่ย มาดูว่า ดำเนินการติดตามแล้ว ระยะสามเดือนหกเดือน มันเป็นไปตามเป้าหมายหรือยัง เราได้เริ่มทำดำเนินการตามแผนแล้วหรือยัง อย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางโครงการถ้าเกิด ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ เราอาจจะเห็นว่าเป้าเราอาจจะไม่ได้ตามที่ตั้งไว้ เมื่อต้นปีแรกที่เราทำแผนอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะอาจจะต้องดูสโคปของระดับ significant ว่าถ้าเกิดว่าเป้าหมายสุดท้ายผลลัพธ์ของมันน่ะมันจะต้องเกิดเป็น นวัตกรรม เกิดเป็นผลลัพธ์ที่ไปขับเคลื่อนได้ทำให้ปรับเปลี่ยนกระบวนงานของเราให้ไป เป็นดิจิตอลมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ กลับมาที่สไลด์นะคะ ก็คือในหมวดหนึ่งการนำองค์การเนี่ยเราจะบูได้ทั้งมาตรฐานเขต และ ไอ ที เอ ซึ่ง ขออนุญาตแจ้งพี่ๆเลยว่า ทั้งสไลด์ที่พี่ๆมีไฟล์อยู่ รวมถึงเล่มคู่มือที่เป็น พี ดี เอฟ ที่เป็นเอกสาร เอ สี่ อะค่ะ จะมีรายละเอียดอยู่ อันเนี้ยตัวชี้วัดใด ในประเด็นของ พี เอ็ม คิว เอ ที่มีการบูรณาการจากมาตรฐานเขตจาก ไอ ที เอ ทางเราก็จะยึดคะแนน ตามที่ทางมาตรฐานเขตและ ไอ ที เอ ได้ประเมินพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ยังคงมีประเด็น ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ การคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว อันนี้ค่ะ คือมันต้องมองทั้งสองมิติก็คือทั้งใน ผลกระทบที่เกิดเกิดขึ้นในระยะสั้นและผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะยาวซึ่งทั้งประเด็นทั้งของมาตรฐานเขตเองหรือในตัว ไอ ที เอ ค่ะ คือมันจะไม่ได้ตอบได้ระยะสั้นและระยะยาวอาจจะมีแค่ระยะสั้นหรือเป็นผลต้องรอเป็นระยะยาวถึงจะเห็นผลนะคะ ทางกพรก็เลย ขออนุญาตว่าข้อนี้เป็นการตอบ ถามตอบ ให้พี่ๆเติมคำ มีตัวอย่างให้พี่ๆใส่ลิงก์มา ตอบสั้นๆนะคะจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวไฟล์ลักษณะแนวตั้งของของพี่ๆทุกท่านนะคะที่เป็น เอ สี่ อะค่ะ ในไฟล์ทางห้องซูมอะค่ะน่าจะเป็นไฟล์ พี เอ็ม คิว เอ หมวดที่หนึ่งถึงหกนะคะที่เป็นมีการบรรยายระดับของคะแนนพี่ๆเปิดไปที่หน้าสามนะคะ จะมี เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทางห้องประชุมดูด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าแรกหน้าหนึ่งสองสามจะเป็นที่บูรณาการได้นะคะ พอเป็นหน้าที่สามเนี่ยจะพูดถึงประเด็นที่ หนึ่งจุดสี่ ที่เราดูแล้วว่าบูรณาการตอบครอบคลุมทั้งหมดยังไม่ได้นะคะทางกพลและทีมคณะที่ยกร่างตัวชี้วัดนี้นะคะก็ได้ ทำเป็นแบบถามตอบให้พี่ๆนะคะ ในระดับเบสิกอะค่ะ จะเห็นว่ามีข้อคำถามว่ามีมาตรการป้องกันแก้ไขผลลัพธ์ เอ่อขออภัยค่ะแก้ไขผลกระทบเชิงลบต่อสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินงานของหน่วยงานโดยมีมาตรการ คือ เราก็เปิดเป็นช่องว่างคำถามให้พี่ได้กรอกมา ตัวมาตรการป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ เรามีนโยบายถ่ายทอดจากระดับกระทรวงไป ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ลุงลองยกตัวอย่างนะคะจากปีที่ผ่านมามันเป็นตัวชี้วัดที่โดนกำหนดในระดับสพทด้วยนะคะทางสำนักงานกพรได้กำหนดมาว่า เออในเมื่อมี ตัวโครงการพาน้องกลับมาเรียน เห็นได้อย่างไรว่ามีการขับเคลื่อน ตั้งเป้าหมายตัวชี้วัดอย่างไรในการกำหนดว่าโครงการพาน้องกลับมาเรียนหรือ ลดจำนวนของเด็กออกกลางคันหลุดออกนอกระบบอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย พี่ๆอาจจะเอามาตั้งเป็นมาตรการป้องกันหรือการแก้ไขผลกระทบเชิง เชิงลบต่อสังคมได้ นะคะโดยที่ช่องทางด้านขวามือที่เขียนเป็นลิงก์เอกสารหลักฐานอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆอาจจะทำเป็น บันทึกรายงานการประชุมรายละเอียดอื่นๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น คำถาม ให้พี่ๆกรอกเติมได้พิมพ์เพิ่มเข้ามาได้แล้วก็แนบรายละเอียดมาได้นะคะ ถัดมา ด้านล่างช่องเบสิกจะมีแบ่งอีกช่องหนึ่งนะคะเมื่อมีมาตรการแล้วนะคะ โดยมีการกำหนดตัวชี้วัด เพื่อที่อะไรคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะบรรลุ มาตรการป้องกันนั้นวัดจากอะไรดูผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอย่างไรนะคะ ก็ให้พี่ยกตัวอย่าง แต่ว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่สอดคล้อง ต่อเนื่องกันสมมุติว่ามาตรการข้างบนพี่ยกตัวอย่าง เรื่องหนึ่งเป็นพาน้องกลับมาเรียน ตัวชี้วัดพี่ไปพูดถึงเรื่องลดภาระ อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะ อาจจะตอบได้แต่พี่จะเขียนค่อนข้างยากเพื่อให้เชื่อมโยงอย่างไรว่ามาตรการด้านบด้านบนนะคะที่พี่ได้กรอกไว้ กับตัวชี้วัดเนี่ยแล้วไปดูผลลัพธ์สุดท้าย เขียนได้ค่ะแต่ว่า มันจะยากต่อการ ตอบตรงประเด็นนะคะแล้วก็กรรมการเขาอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะลำดับถัดมานะคะในช่อง Advanced นะคะ เราก็มีข้อคำถามให้พี่เติมเหมือนกันนะคะเราขึ้นนำให้เลยค่ะมีการรายงานผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินงานของหน่วยงานเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างทันการ นะคะโดย ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้นะคะพอมีเรื่องพรบ ปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์มีการขับเคลื่อนตัวเทคโนโลยีดิจิทัลเองนะคะเข้ามาสู่การปฏิบัติงานของเราทุกอย่างในข้อคำถาม ทั้ง พี เอ็ม คิว เอ ระดับส่วนราชการเหมือนกันค่ะสำนักงานกพลได้มีการปรับข้อคำถาม โดยที่มาเน้นเรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น เพื่อช่วยในการดำเนินการของเรานอกจากที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการแล้วนะคะ ก็จะให้พี่ๆเติมค่ะว่าใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอะไรนะคะในการที่จะมาติดตามการรายงานผลกระทบนะคะ ผ่านเครือข่าย ผ่านเครือข่ายที่เข้ามาร่วมมีส่วนร่วมดำเนินการ อย่างทางเขตมีเครือข่าย อะไรคะที่เข้ามาร่วมดำเนินการ อาจจะมีทางอ่ะอย่างเรื่องสุขภาพจิตของเด็ก อาจจะมีทางด้านสาธารณสุขใช่ไหมคะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่าย ในการดำเนินการนะคะอาจจะมีภาคส่วนที่เป็นของจังหวัดนะคะหรือว่าทางพี่ๆอาจจะมีการได้งบหรือของงบบูรณาการเพื่อมาดำเนินการ ทางด้านการศึกษา อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถระบุเป็นชื่อเครือข่ายนะคะ ในระดับ significant นะคะอันนี้ก็จะเริ่มท้าทายยิ่งขึ้นก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์คาดการณ์มีการติดตามผลกระทบการดำเนินงานของหน่วยงานที่ส่งผลกระทบนะคะ พี่พี่เน้นย้ำได้เลยนะคะในวงเล็บ ตอบอย่างน้อยสองด้าน ไม่ต้องตอบครบก็ได้แต่อย่างน้อยต้องมีสองด้านนะคะด้านล่างแบบฟอร์มจะเขียนไว้ว่าด้านเศรษฐกิจผลกระทบที่คาดการณ์คืออะไร นะคะแล้วก็เราก็มีมาตรการจัดการผลกระทบอย่างไร รวมถึงผลในการติดตามการจัดการผลกระทบแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นยังไงสามารถดำเนินการได้ครบ ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือมีปัญหา ทำให้เราไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ครบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะก็พี่ๆเลือกตอบมานะคะอย่างน้อยสองด้านนะคะหรือเขตเรามั่นใจแน่ๆเรามีครบทุกด้าน เราเขียนมาเลยครบทุกด้าน ตอบให้เห็นเลยว่าเราสามารถใช้ตัวมาตรการโครงการเนี้ย ดำเนินการแก้ไขผลกระทบเชิงลบทางสังคมเนี่ย มาตอบได้ทางด้านเศรษฐกิจนะคะด้าน สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมสังคม ค่ะ